สวัสดีครับ พบกับ The Division 2 ตอนที่ 2 นะครับผมแซมครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะมาเปิดเรื่องด้วยว่าศัตรูหลักของเราในพื้นที่นี้นะครับ คือ Faction Hyena ครับผม พวกกลุ่มคนที่รวมตัวกันก่อความวุ่นวาย แล้วก็ไล่ฆ่าประชาชนเอาสนุกเอามันนะครับ ศูนย์รวมของพวกผู้ก่อจลาจลหรือว่าพวกอาชญากรต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันตั้งเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะครับผม เหมือนอย่างคลิปตอนที่1เนี่ยที่เราจัดการหนึ่งในหัวหน้าของฝ่ายไฮยีน่าไปนะครับ ที่ชื่อว่าเซนนะครับผมในภารกิจแกรนด์โฮเทลที่ไปช่วยตัวประกันชื่อเอลินอร์ซอเยอร์นะครับผม และที่นี่เนี่ยเราก็ได้ทำการสังหารเซนลงนะครับ เป็นการกำจัดหนึ่งในผู้นำไฮยีน่าคนหนึ่งเลยนะครับผม สถานการณ์ตอนนี้ของวอชิงตันดีซีเนี่ยคือเรานะครับที่เป็น agent Division เนี่ยทำงานควบคู่กับอารานีเคลโซนะครับผม agent Division เหมือนกัน แล้วก็เจ้าหน้าที่ JTF แมนนี่ออเทกานะครับที่คอยดูแลเรื่องข่าวกรอง แล้วก็เป็นผู้บัญชาการหลักในภาคนี้นะครับผมเป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงทุกคนเข้าด้วยกันครับ ภารกิจของเราในตอนนี้เนี่ยคือการไปเจฟเฟอร์สันเทรดเซ็นเตอร์นะครับผม
The priorities are to locate Espinoza and get that shade node reactivated.
เพื่อตาม หา agent เอสปิ โนซานะ ครับ ที่มากู้คืน ระบบ node ในอาคารแห่งนี้นะครับผม
Isaac will guide you where to meet him. Espinoza reported a substantial Hyena presence.
โดยตอน นี้เนี่ยเอสปิโนซานะ
I don't know exactly what they're doing here,
ครับขาดการติดต่อกับ เราไปครับ
but assume they're gonna be on the lookout.
เคลโซเนี่ยเลยบอกให้เราเนี่ยไปตามหาร่องรอยของเอสปิโนซานะครับแล้วก็ทำการกู้คืนระบบ node ของ ไอแซคกลับมาครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ไอแซคนะครับล่มนะครับผมทำให้ agent Division ทุกหัวละ แหงเนี่ยใช้งาน
Last radio contact with Espinoza came from a parking garage close to the shade node.
ไอแซค ได้ไม่เต็ม ระบบนะครับ รวมทั้งระบบ Shade Tech แล้วก็อุปกรณ์เสริมที่เจ้าหน้าที่
Isaac has the location.
Division เนี่ยมีเอาไว้ใช้งานด้วยครับ ออฟไลน์ใช้งานแทบจะไม่ได้เลยครับผม ภารกิจของเราตอนนี้เนี่ยก็คือมี Shade Node อยู่ในอาคารแห่งนี้ครับ เป็น Shade Node ในพื้นที่ของวอชิงตันดีซีนะครับผม เราต้องทำการกู้ระบบ ไอแซค กลับมาครับ
Hostile radio intercepted.
We're under attack! Intruders at the east entrance! Then kill them! What the fuck? It's the division! So? Fucking kill them!
Look for a way down to the garage and see if you can pick up Espinoza's trail. He tends to leave a mess.
ดูเหมือนพื้นที่นี้เนี่ยก็จะมีผู้นำไฮยีน่าอีกหนึ่งคนนะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องฝ่าฟันเข้าไปครับ
You're near Espinoza's last known position.
ทั้ง ช่วยเอสปิ โนซาแล้วก็กู้คืน
The shade node should be close.
node ไอแซค ไหนจะต้องเจอกับพวกไฮยีน่าระดับผู้นำอีกหนึ่งคนด้วยครับ
Living division agent or a dead division agent?
จากบทพูดคุยของเหล่าไฮยีน่าเนี่ยน่าจะโดนเอสปิโนซาเนี่ยเตะตูดไปเยอะพอสมควรครับ ดูจะหวั่นๆเจ้าหน้าที่ Division อยู่เหมือนกันครับผม
That's probably the node. Isaac should guide you to it.
ก็จะเห็นนะครับว่าตามรายทางเนี่ยมีศพของเหล่าไฮยีน่าเนี่ยเกลื่อนกลาดพร้อมเลือดสาดเลยนะครับ และแล้วเราก็มาถึงครับ
Credentials authenticating.
เฉดโหนดของไอแซคนะครับผมในพื้นที่
Should be a terminal that'll let you react.
วอชิงตัน ดีซีครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาทำการกู้คืนระบบกลับมานะครับ ห้องนี้เนี่ยน่าจะเป็นห้องปิดตายสำหรับ Agent Division นะครับ ถ้าไม่มีนาฬิกาหรือว่าการระบุ ID ของตัวตนของเจ้าหน้าที่เนี่ยน่าจะเข้ามาไม่ได้นะครับ ทีก็ถึงเวลาแล้วครับผม กู้ระบบ ISAC กลับมาให้ ทำงานเต็ม
Authorization granted.
100% ครับ
Please stand by. Intelligent System Analytic Computer reactivated. All ISAC subsystems operational.
That was the last step to getting Isaac fully restored locally. But we have a ways to go before we can celebrate. And a missing agent to locate. Continue your sweep of the complex.
อย่างที่ได้ยินนะครับ ISAC ใช้คำว่า Subsystem เนี่ยแสดงว่าเป็นแค่เฉพาะพื้นที่
Hostile radio intercepted.
Hello?
นี้นะครับ แต่ว่าทั่วประเทศเนี่ยน่าจะยังใช้ไม่ได้
Looking for someone?
Who is this? How are you on this channel?
Friend of yours gave me a real nice wristwatch. He's right here. Want to talk to him? If you want him back, we can make a deal. You back off, we'll deliver him unharmed. Mostly.
และดูเหมือนเอสปิโนซาเนี่ยจะถูก
They'll keep him alive. They aren't stupid.
เหล่าไฮยี
Just find that hyena piece of shit and waste her.
น่านะครับจับตัวได้ซะแล้วครับผม ก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันโรคจิตและโหดขนาดไหนครับ เอสปิโนซาเนี่ยน่าจะแบบสาหัสอยู่เหมือนกันอะต้องดูครับว่าเราจะช่วยเขาได้ไหม เราเนี่ยก็ทำการบุกไปเรื่อยๆนะครับผม กู้ระบบโหนด ISAC ในพื้นที่วอชิงตันดีซีได้แล้ว ทีนี้เนี่ยกู้คืนเจ้าหน้าที่ครับ
Hostile radio intercepted.
Hey guys, I'm still willing to deal, but you better decide fast. I don't know how much more this dude can take.
She's goading you to try to make you reckless. Just stay focused.
แม่งโรคจิตชิบเป๋งเลย ทรมานเพื่อนเราซะงั้นแบบร้องโหยหวนอะแต่ก็ตามสูตรครับผม เราไม่ต่อรองกับผู้ก่อการร้ายครับ ตามสไตล์อเมริกัน เราก็ต้องบุกต่อไปเรื่อยๆครับผม ซึ่งทีนี้เนี่ย เราก็ได้เจอกับเจ้าหน้าที่เอสปิโนซาจนได้นะครับ แต่ว่า
Agent vital signs, 0.
You didn't have to die here.
มันฆ่าเพื่อนเราแบบโคตรเลือดเย็นอะสุดท้ายนี้นะครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับผม เจ้าที่เอสปิโนซาเนี่ยก็เสียชีวิต
Vasquez can't gone far yet.
ไปแล้วครับ
Go after her.
เราทำได้เพียงแค่แก้แค้นให้เขานะครับผม ดูดิ เสียเจ้าหน้าที่ไปอีกหนึ่งคน ทีนี้เนี่ยเราก็ตามไล่ล่านะครับ ผู้นำไฮยีน่าในพื้นที่นี้เนี่ย แล้วสุดท้ายครับผม หลังจากสู้กันเนี่ย เราก็ทำการสังหารเขาจนได้ครับ เดี๋ยวค่อยตามไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไง เอา sniper เข้าหัวไปซะ โอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น แล้วสุดท้ายนะครับ เราก็เคลียร์พื้นที่นี้จนได้ครับผม
There was nothing you could have done for Espinoza. That fucking hyena was toying with us. I hope she suffered a bit before you finished her off. Anyway, thanks to you, we're an important step closer to getting the Shade Network back to full strength. You did good. I'll see you around.
นี่คือโฉมหน้าของผู้นำไฮยีน่าคนหนึ่งนะครับ
Back up and running.
ซ้ำไปหัวหนึ่งนัด หน้าอกสองนัด
Meet me back at the White House. I've got some new intel I want to share with you and Manny.
แล้วเราเนี่ยก็จะมุ่งหน้ากลับไปที่ฐานปฏิบัติการนะครับ เพื่อไปดูว่าเคลโซกับแมนนี่เนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรให้เรานะครับสำหรับภารกิจต่อไป ก็ไปดูกันครับผม
Agent, thanks to your hard work, we've been able to make some critical upgrades to the base of operations. We've restored access to the city's CCTV cameras and updated our maps of DC and the Situation Room. The mess hall has proper food prep and cooking equipment, with comfortable places to sit and have a hot meal. Giving the staff a place to relax has boosted morale. We're getting an influx of food, water, and medical supplies. Some of these will remain here to create a stockpile. And the surplus will be redistributed to civilians in need. It's hard to believe we have a surplus of anything right now. The White House is coming back to life. Keep up the good work.
หลังจากร่วมมือกับ The Theater นะครับผม White House เนี่ยก็ได้มีการสนับสนุน supply ต่างๆ ซึ่งกันและกันนะครับ White House เนี่ยกลับมามีชีวิตชีวา แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้อุปกรณ์เสริมมาเพิ่มเติม แล้วก็อัปเดตข้อมูลกับแมนนี่ครับผม
If I can't get more pieces from the toy store, I'm not going to be able to finish my fucking map.
All right, Manny. Jeez. While the sheriff here was busy waking up Isaac, I kicked in a few doors.
Did you learn anything?
Some new cuss words.
Anything useful?
I know where we can find out where the cure was sent.
The Capitol? We can't get past those defenses.
Not yet. But once we reconnect to our satellite network and get the main Shade node online, we should be back at full strength. Then we'll be ready.
Okay, well, in the meantime, we have intel President Ellis survived the crash. He's being held by one of the factions. Locating him should be a priority.
Oh, fuck that. There could be another major outbreak anytime soon. We don't need some politician. We need that cure.
We might need him to access it. It'll be somewhere secure.
เป้าหมายของเคลโซนะครับผมคือให้เราเนี่ยไปทำการใช้งาน
Right.
ดาวเทียม satellite นะครับเพื่อทำให้ไอแซคเนี่ยกลับมา
Let's see what
full ระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมน่าจะทั่วสหรัฐอเมริกาหรือว่าทั่วโลกไปเลยครับของ Agent Division เนี่ย
I don't know whether flattered or offended, Manny.
แต่ว่าแมนนี่เนี่ยได้intel มาครับว่าประธานาธิบดีสหรัฐเอลลิสนะครับรอดชีวิตแล้วก็ถูกไฮยีน่าเนี่ยจับกุมตัวไว้ครับผมอยากให้เราเนี่ยไปช่วยตัวประกันมา ครับ
This is the only place around here that the hyenas Didn't dare to touch. There's good news for you. Got some really interesting intel here.
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเราจะทำการเคลียร์พื้นที่นี้นะครับผมว่ามี side quest อะไรให้เราทำครับ เพื่อเป็นการเสริมสร้างฐานปฏิบัติการ White House และSettlement The Theater นะครับผมเพื่อทำให้ชุมชนเนี่ยกลับมาแข็งแกร่งแล้วก็อยู่ด้วยกันรอดกันต่อไปนะครับ ซึ่งเนื้อหาเสริมส่วนนี้เนี่
Looks like hands.
ยมันเป็นเนื้อหาที่ว่าทำให้เราเห็นว่าโลกของ
Good luck.
The Division เนี่ยมันอยู่กันยากลำบากยังไงนะครับผม ทั้งน้ำทั้งอาหารทั้งยาทั้งชุมชนไหนจะพวกวายร้ายนะครับไหนจะเรื่องพลังงานต่างๆอีก quest เสริมเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจโลกของ The Division มากขึ้นครับ
The cache is a built-in locator.
ภารกิจนี้เนี่ยเราจะมา กู้ Shade Tech กลับไปนะครับผมเพราะว่า
I've got a read on its position. Looks like it's somewhere below you.
ไฮยีน่าเนี่ยได้มันไปครับแล้วเอาไปใช้ทำนู่นทำนี่นะครับเราจะกู้กลับไปที่ White House ครับผม ซึ่งของเหล่านี้เนี่ยมันหลงเหลืออยู่ในวอชิงตันดีซีนะครับแล้วก็ถูกเก็บกู้ไปโดยเหล่าไฮยีน่าหรือว่าพวกผู้ร้ายอื่นๆในแผนที่วอชิงตันนี้นะครับ และในอาคารแห่งนี้เนี่ยที่เป็นศูนย์รวมของไฮยีน่านะครับดูดิ ศพทั้งนั้นแม่งโหดมากเลย หลังจากเรากู้ของได้แล้วเนี่ยเราก็จะ ไปภารกิจต่อไปครับ
Good work. Take that ShadeTech cache to the quartermaster when you get a chance.
ไปช่วยชาวบ้านกันต่อ
Might as well get some use out of it.
เมื่อกลับมาที่ Settlement The Theater เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าชุมชนที่นี่เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างไม่ค่อยมีพวกไฮยีน่ามาก่อกวนแล้วครับ แต่ว่าก็ยังมีความช่วยเหลือเล็กน้อยๆเนี่ยให้เราไปทำครับผม
Hello, I'm Anaya.
รวมทั้งเมื่อเราทำภารกิจช่วย
I'm going to be helping out at the base of operations
เหลือผู้คนนะครับผู้คนบางส่วนที่เป็น Specialist ในบางด้านเนี่ยก็จะไปช่วยเราที่ฐานปฏิบัติการ
fabrication.
White House นะครับผม แต่ก็จะมีบางคนเนี่ยที่ยังขอความช่วยเหลือจากเราเรื่อยๆนะครับอย่างเช่น ตรงนี้เนี่ย
We can't power our comms.
เขา ใช้คอมไม่ได้นะครับผมเพราะว่าพลังงานหรือแบตเตอรี่เนี่ย
Some of the
แทบจะหมด ไม่เหลือแล้วครับเราต้องไปหาพลังงานเสริมมาให้เขาครับผม
Had some reports of hyenas You know something new because the fever keeps growing.
หรือจะเป็นด้านอาหารนะครับเพราะว่าอาหารเนี่ยก็ต้องเริ่มร่อยหรอแน่นอนครับผมในโลกที่มันล่มสลายแล้วก็
To the price
ไม่มีของสำหรับอุปโภคบริโภคเนี่ย
dark at least
อาหารก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ อย่างคนนี้เนี่ยเขาจะแจ้งว่ามันมีชุมชนบางแห่งเนี่ยที่เขาทำการ ปลูกพืชผักอยู่นะครับผมแต่ว่าถูกไฮยีน่าเนี่ยมาลุมก่อกวนแล้วก็ยึดอาคารไปครับอยากให้เราเนี่ยไปกู้อาคารเหล่านี้กลับมา เพราะว่ามันมีสวนผักให้เนี่ยสามารถทำให้ชุมชน settlement นี้เนี่ยอยู่ได้อีกยาวนานเลยครับผม
Activity in the area.
และจากตอนนี้นะครับเราจะมาแก้ไข
Some reports of hyenas activity at the
ปัญหาเรื่องพลังงานให้กับ Settlement The Theater นะ
Might still be batteries in there.
ครับ
Find a way to get to
ในร้านค้าของบริษัทโอเดีย เนี่ย
Need some for their communication.
มีแบตเตอรี่จำนวนมากนะครับให้เรามากู้คืน ซึ่งอาคารเหล่านี้เนี่ยถูกยึดครองโดยไฮยีน่าทั้งแผนที่พื้นที่นี้เลยครับ เราจึงต้องมาจัดการเคลียร์ไฮยีน่าออกไปครับผม
Hoping to find anything
แต่แล้วเราก็พบคนคนหนึ่งครับ
luck.
ชื่อวิกรัมมาลิก เขาเป็นหนึ่งในพนักงานของโอเดียนะครับ เขาก็แจ้งเราว่าที่นี่เนี่ย
Got a call from someone you know.
ไม่มีแบตเตอรี่เหลือแล้วครับผม เพราะว่ามันถูกขนย้ายไปอีกจุดหนึ่งครับ เราเลยอาจ จะต้องร่วม
You must forgive my brusque attitude previously.
มือกับ มาลิกเนี่ยในการตามหาแบตเตอรี่แล้วก็ก
I wish to demonstrate my gratitude to you for rescuing me from the hyenas.
ู้คืน ของบางอย่างให้กับเขาครับ เป็นการแลกเปลี่ยน
I understand that the theater needs battery packs, and I know where such an item can be found. Meet me at the Odia store and I'll show you. Malik out.
We didn't find any batteries at the office, Agent, but the theater still needs them. This one could be worth checking out. All right. Drive out the hyenas and climb the rooftop garden.
แต่ระหว่าง ทางที่กำลังจะไป ที่โอเดียสโตร์หรือว่าร้านค้าของโอเดียนะครับ ก็ผ่านมาอยู่ในจุดที่เป็นชุมชนที่ เคยมีการแจ้งว่าตรงจุดนี้เนี่ยเขาทำการปลูกพืชผักเป็นอาหารไว้นะครับผมอย่างเยอะเลย แล้วถูกไฮยีน่าเนี่ยมาบุกโจมตีแล้ว
All right, Agent, get up to the roof and continue the sweep from there.
ก็ยึดไว้นะครับ ฉะนั้น ที่นี่เนี่ยจะเป็นจุดยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งที่เราจะทำให้อาหาร
Ammonium nitrate.
เพียงพอสำหรับ The Theater แล้วก็สามารถขนส่งไปยัง
Fertilizer.
settlement อื่นๆ รวมถึงฐานปฏิบัติการ White House ด้วยนะครับ
Maybe they're using it to make explosives.
เป็นการเติม supply ให้กับเครือข่ายของพวกเรา แล้วพวกไฮยีน่าที่มันมายึดที่นี่เนี่ยเพราะว่ามันมีปุ๋ยครับผม มันเอาปุ๋ยไปทำระเบิด คิดดูแล้วกันว่าพวกมันชั่วช้าขนาดไหน เอาสถานที่ทำอาหารปลูกผักอะเอาปุ๋ยไปทำระเบิด
This must be where most hyenas are holed up.
แล้วมาฆ่าไล่ฆ่าคน
Make your way through this side of the complex and secure it.
เราก็ต้องมาจัดการพวกมันทิ้ง ครับแล้วก็ยึดสวนผักของเรากลับมา และทุกๆปฏิบัติการของเราเนี่ย เราจะมีซินดี้แม็กอลิสเตอร์นะครับ ที่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย คอยควบคุมโดรนคอย
Could be something for the theater.
เป็นตาบนฟ้าให้เรานะครับผม แล้วก็รายงานสิ่งต่างๆให้เราตลอดเวลาครับ ถือว่าช่วยเราได้มากเลยครับผม และเมื่อเราจัดการไฮยีน่าตรงนี้ได้นะครับ เราก็ได้สวนผักของเรากลับมาครับผม ทำให้อาหารเนี่ย เพียงพอแต่
Apartment complex is ours.
Settlement แล้วก็ White House นะ ครับ
These gardens should provide the theater with a steady source of food and water.
จุดต่อไปเนี่ยเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ โอเดียสโตร์ต่อไปครับผม
Sure people will be pleased.
แต่ระหว่างทางที่ไปโอเดียเนี่ยเราก็ได้ ภารกิจเสริม
We used to settle in Lost Continent with a small community.
ระหว่างทางมาอีกครับเขาบอกว่าชุมชนในหอสมุดเนี่ย
In the library, and were worried the hyenas would have something to do with it.
ขาดการ ติดต่อไปครับผม ตรงนั้นเนี่ยเป็น settlement เล็กๆจุดหนึ่งนะครับที่ผู้คนเนี่ยอยู่อาศัยกัน
In need of backup.
ถูกไฮยีน่าโจมตีครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยต้องเข้าไปดูครับผมว่า ประชาชนตรงนี้เนี่ย ยังอยู่รอดกันไหม พร้อมกับช่วยเหลือเขาออกมาครับ แต่สิ่งที่เราได้เจอเนี่ย ไม่น่าอภิรมย์เลยครับ ตัวประกันบางส่วนเนี่ย ถูกฆ่าตายหมดแล้วครับผม
All hostages are deceased.
Damn.
เฮ้ย นะ อินอะ แล้วดูดิ มันก็ตลบหลังเราครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องไล่จัดการไฮยีน่าให้หมดครับผม แล้วก็ไปดูชั้นดาดฟ้าเนี่ยว่ามีตัว ประกันเหลือไหม
Just got a report of activity on the roof. See if you can find a way up there.
ทีนี้พอเราขึ้นมาด้านบนดาดฟ้าเนี่ย เจอชุดใหญ่เลยครับผม ไฮยีน่าทั้งแบบถือโล่อาวุธครบมือแล้วก็ตัวใช้ปืนกลหนักแล้วก็หุ้มเกราะหนักนะครับ ดูสิ มันโหดมากอะแต่ก็แบบสู้เราไม่ได้ครับ
Search for survivors. They may be hiding.
ทีนี้เนี่ยเราก็เจอตัวประกันครับผมยังมีชีวิตรอดครับปลอดภัยดี เขาก็จะไปรวมตัวที่ The Theater ทีหลังนะครับ ภารกิจของเราตรงจุดนี้เนี่ยก็เสร็จสิ้นแล้วครับผม แต่ระหว่างทางที่ออกไปเนี่ย มีรายงานว่ามีกำลังเสริมมาครับ เป็นหนึ่งในผู้นำไฮยีน่าเหมือนกันครับผม ทีนี้เนี่ยเป็นคนที่3แล้วครับที่เราเจอ <laughs> แล้วก็โดน Seeker Mine ไส้แตกไปครับ
You got get there.
ผม
This could have turned out tragic. I'll ask Odessa to send a patrol to escort the survivors.
แล้วเราก็ช่วยชุมชนเล็กๆนี้ไว้ได้นะครับโอเดซ่าเนี่ยจะส่งคนมารับ ตัวประกันที่เหลือเองครับ
And Vikram Malik wants to pay us back for rescuing you.
ทีนี้เนี่ยมาถึงภารกิจ ที่สำคัญของเราแล้วครับผม
He's agreed to help us locate some new battery packs theater.
ไปที่โอเดียสโตร์ร้านค้าของโอเดียนะครับเพื่อกู้แบตเตอรี่มาใช้งานที่ settlement นะครับ
Vikram Malik is going to help us out with some new battery packs. We've arranged for him to meet you inside the Odia store. Agent, I did some digging on Malik. Odia fired him just days before the outbreak. Better keep an eye.
เมื่อมาถึงโอเดียสโตร์นะครับเพื่อกู้แบตเตอรี่ แมนนี่ออเตกาเนี่ยก็ดันไปขุดเจอข้อมูลบางอย่างที่น่า สงสัยมากๆครับ
The basement beneath this store contains the battery packs you need,
ว่าวิ กรัมมาลิกเนี่ย ถูกไล่ออกจากงานก่อน
as well as the only computer in DC that can still connect to the Odia network.
ที่จะเกิดการ ระบาด 1วัน นะครับ ไม่ ทราบเหมือนกันว่า
I need to access data on that computer.
เขาเนี่ยมีอะไรปกปิดเรา
Get me there, and the batteries are yours.
แต่ตอนนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องพึ่งเขาครับเพราะว่าเรา ต้องการแบตเตอรี่นี้มากๆส่วนเขา
Keycard no longer works.
เนี่ยก็มีเป้าหมายบางอย่าง
I'm guessing you can bypass this lock?
ที่แอบซ่อนอยู่ครับโดยที่ไม่บอกเราว่าคืออะไร แต่เราไม่มีทางเลือกครับยังไงก็ต้องร่วมมือกับเขาไปก่อน และดูจากพื้นเนี่ยฝุ่นเคลอะเลยครับแสดงว่าโอเดียสโตเนี่ยถูกทิ้งร้างมานานพอสมควรครับระยะเวลา7เดือนเนี่ยทำให้ฝุ่นเยอะขนาดนี้แล้วก็ไม่มี ใครเข้ามาเลยครับ
Battery packs are in the basement below us. Head down there now and we can both get what we came for.
สรุปแบตเตอรี่อยู่ที่ชั้นล่างนะครับส่วนมาลิกเนี่ยทำอะไรกับคอมก็ไม่รู้ครับมานั่งไล่ลบไฟล์ข้อมูลอะไรสักอย่างครับผม ไม่รู้เป็นการลบหลักฐานอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่สำคัญกับเราครับแบตเตอรี่สำคัญที่สุดครับ และแล้วครับเราก็โดนมาลิกเล่นจนได้ครับผม มันทำการเปิดไซเรนสัญญาณนะครับล่อไฮยีน่าเนี่ยมารุมกินโต๊ะเราครับผม ไอ้มาลิกเอ้ย เดี๋ยวต้องมีการเอาคืนกันบ้างครับ
Heading into the Odea store.
และซินดี้ก็ แจ้งเราว่าไฮยีน่าเนี่ยกรูกันเข้ามาครับ
Bastards are on to us. At least we got battery packs, but getting it out of there isn't going to be easy.
ผม ต้องเอา ตัวรอดจากที่นี่ไปให้ได้ครับพร้อมกับแบตเตอรี่เหล่านี้
Get yourself upstairs, Agent. You're not out of the woods yet.
และอย่างที่รู้กันนะครับว่าพื้นที่ฝั่ง East ของ White House เนี่ยเป็นพื้นที่ในการควบคุมของไฮยีน่าทั้งนั้นเลยครับผมสัก 1-2-3 เขตเนี่ย ฉะนั้นไฮยีน่าเนี่ยเยอะมากครับ
No sign of Malik from up here. He must have slipped out by another route.
Shit. Whatever he was trying to hide, he was willing to kill you to keep it a secret. But you survived. You got one of those battery packs. We'll send a team to pick up the remaining stock. With any luck, the theater's communication problems will be a thing of the past. As for Malik, I'm guessing he'll keep his head down for a while.
ทีนี้เนี่ยเราก็จะโน้ตเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับว่ามาลิกเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความอันตรายในระดับหนึ่งเลยครับเขายินยอมที่จะปล่อยให้เราตายนะครับ Agent Division ที่คอยช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือเขาเนี่ย เพื่อปกปิดความลับบางอย่างนะครับก็ต้องไปรอดูกันในอนาคตครับว่าวิกรัมมาลิกเนี่ยเขามีอะไร
The new batteries you found will go a long way towards meeting our power storage needs. Thanks, Agent.
โอ้โหแล้วดูนะครับ พื้นที่ส่วนพลังงานของ The Theater เนี่ยติดป้ายโอเดีย อะไรอะบริษัทโอเดียไว้เลยอะ
With Odessa's new hydroponic system, the theater's going to be able to put better, fresher food on the table.
พร้อม กับสวนผักไฮดรอลิกนะครับ
That ought to make the residents happier and healthier.
ทั้งพืชผัก แล้วก็ระบบน้ำครับ ทำให้ The Theater แล้วก็ White House เนี่ยหรือว่า settlement ต่างๆเนี่ย มีอาหารมากพอสมควรเลยครับผม
Hi, I'm Grace. I've been asked to relocate to the base of operations and help you coordinate with other agents. Come see me when I get set up.
แล้วเราก็ได้ คนร่วมงานมาอีกคนครับ ชื่อเกรซลาสัน เป็นเจ้าหน้าที่ในการ co-worker ระหว่าง Agent Division ต่างๆนะครับ เข้าด้วยกัน หรือคือเป็น NPC สำหรับให้เราเนี่ยตั้ง clan เพื่อรวมกลุ่ม กับเพื่อนๆนะครับ
Heads up, we now have a working barbecue, and better food in your stomach is going to go a long way towards
และส่วน ต่างๆของ The Theater เนี่ยก็เริ่มใช้งานได้ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
smiling.
มีทั้งส่วนสันทนาการสำหรับเด็กๆนะ
This one's for the kids.
ครับเพราะว่าใน
We've got a really new hub up and running.
โลกของ Division เนี่ยมันล่มสลายแบบอยู่กันลำบาก
Hopefully, this will help them feel a little more normal.
มากครับ เป็นพื้นที่เยียวยาให้เด็กๆเนี่ยยังรู้สึกล่าเริงแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับ ส่วนของน้ำดื่ม
We now have a working water purification system.
อาหาร ต่างๆ
This thing is going to save lives.
พร้อมนะครับที่จะทำให้ผู้คนในโลก Division เนี่ยสามารถมีชีวิตต่อไปโดยอย่างมีความหวังนะครับผม และคลิปของ The Division 2 ตอนที่ 2 เนี่ยก็ขอจบลงตรงนี้นะครับ เราก็มาดูครับว่าผู้คนเนี่ยเขาเริ่มมีความหวังกันมากขึ้นครับ อย่าลืมครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ